รถปี สองพันสิบสาม นะครับ เครื่องยนต์ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ เป็นเครื่อง สองพัน เทอร์โบนะครับ เป็นเครื่อง สองพัน เทอร์โบนะครับ กับปี สิบสาม วันนี้ขายให้ในราคานะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ เช่นเดิมบรรยากาศเย็นๆนะครับ กับ Kitsadagoodcar แต่วันนี้เราจะไม่ใช่มากับรถตู้คอมพิวเตอร์หลังคาสูงหรือหลังคาเตี้ยหรือหัวจรวด แต่เราจะมากับตู้โฟล์กนะครับ Volkswagen นะครับ Caravelle นะครับนะครับพี่ขวัญครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจกฤษดานะน้องหนึ่งนะคะ
ครับ
แบบแรกเราดีกว่าน้องหนึ่ง
นะครับ
แบบแรกกับราคา safe safe แต่ต้องได้ทุกครอบครัว ปี สองพันแปด ใช่ไหมคะน้องหนึ่ง
คันนี้นะครับเป็นปี สองพันแปด นะครับ เครื่องนะครับ สองพันห้า ดีเซลนะครับ ดูได้เลยนะครับ บอดี้ตัวถังเดิมนะครับ เดิมสนิทเหมือนเดิมนะครับ แตกต่างนะครับ หนึ่งนะครับ ไฟหน้า
ไฟค่ะ
สอง กระจังหน้า
กระจังค่ะ
นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับเหมือนกัน แต่ว่ารุ่นปีใหม่จะใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฮโดรเจนนะครับดู
คันนี้ราคาเพียงแค่
สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันแปด แท้ๆ ใครอยากจะใช้เงินออกรถคันนี้นะครับ ผมต้องขอนิดนึงบอกกันตามตรงนะครับ ถ้าบอกว่ารถคันนี้มันกู้ได้เต็ม เดี๋ยวก็จะหาว่าโกหกลูกค้ากัน
ไม่ต้องโกหกลูกค้าเรามีตังค์แน่นอน
นะ ใช่ครับ เอาไว้ง่ายว่าดาวให้ผมรัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
เพราะมันเป็นตู้โฟกพี่ขวัญ เราก็มาดูตัวรถกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้
ค่ะ ประตูไฟฟ้าสไลด์นะคะ ตู้แอร์นะคะส่องตรงหัวที่คนนั่งเย็นสบายตรงจุดนะคะ ตามด้วยเซ็ตชุดแต่งโฟล์คาราเวล เบาะราง เบาะนั่งคันนี้สีของรถเนี่ยมันทำให้ดูรถดูกว้างภายในหรูนะน้องหนึ่งใช่ปะ
นะครับ ใช่ครับ
เออ ภายในคันนี้มันดูให้รถดูหรูดูกว้างมากๆเลยค่ะลูกค้า เลื่อนรางได้เลยนะคะ อยากจะนั่งสบายแค่ไหนตามใจชอบลูกค้าเลย
ครับแล้วก็นั่งสบายนะครับ แล้วก็ภายในนะครับเป็นสีนะครับ สีเบจนะครับ ออกเทานะครับ ออกครีมครีมนะครับ มันดูทำความสะอาดง่ายนะครับ รถคันนี้ดูทำความสะอาดง่ายนะ แล้วก็ข้างบนนะครับ เพดงเพดาน สังเกตง่ายๆนะครับ คนที่มาดูตู้โฟกนะครับ เขาจะสังเกตเพดานก่อน หลุดลุ่ยหรือเปล่า
ซูมประตูให้หน่อยน้องหนึ่งไม่มีตำหนิ
ใช่ครับ รถสวยๆนะ
พี่ขวัญกล้าการันตีคันนี้แทนลูกค้าเลยรถสวย อันนี้คือเซ็ตคอนโซลนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าว ลายไม้นะคะ สวยๆนะคะ เกียร์น้องหนึ่ง
ครับ
ปกติเกียร์ตัวหุ้มเกียร์ตัวนี้รถปีศูนย์แปดมันต้องไปแล้ว
ใช่
นี่ยังอยู่ เนี่ยค่ะ แปลว่าเจ้าของรถคันนี้พี่ขวัญอยากรู้จักแล้วสิ เขาดูแลรถยังไงปีศูนย์แปดคุณถึงดูได้ดีขนาดนี้
ใช่ครับ
นะคะ
นะครับทีนี้ก็เห็นกันพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดข้างหลังให้ดูนิดนึงมาดูข้างหลังนะครับมาดูข้างหลัง
เดี๋ยวแจ้งนิดนึงทำไมต้องใส่ตู้แอร์เพิ่ม รถโฟล์กนะคะเป็นรถอ่ออยู่ประเทศเมืองหนาว
ใช่ครับ
นะคะเขาจะจะมีตัวปรับอุณหภูมิตัวอะไรแต่พอมาอยู่เมืองไทยเนี่ยคนไทยเนี่ยความแอร์ไม่ถึงคิดว่าเออความเย็นไม่ถึงเขาก็ไปใส่ตู้แอร์เพิ่มใครได้คันนี้เขาใส่แล้วคุณลูกค้าไม่ต้องไปใส่เพิ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดไปอีกหลายหมื่นบาทนะคะ
เรื่องความฉ่ำเรื่องความเย็นนะครับท่านลูกค้าครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับที่นี่นะครับตองหนึ่งการันตีให้เลยนะครับดูนะครับช่องนะครับนี่ตู้ข้างหลังนะครับแล้วก็ที่ผมดึงไปดึงมานะครับเมื่อกี้ครับพี่ขวัญครับเบาะแถวนี้นะครับ
ใส่
บ่งบอกให้ดูว่าสามารถใส่สัมภาระได้ นะครับ
มีเซ็นเซอร์นะคะกะระยะความ safety ให้อีกสี่จุดนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ
ครับนี่ผมให้ดูข้างหลังนะครับ
ข้อแตกต่าง
เหมือนกันเดะแค่แตกต่างไฟเห็นไหมเหมือนที่ผมแจ้งนะครับไฟ
เปลี่ยนแค่ไฟ
ตัวนี้นะครับจะทึบนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นใสนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่สูงตัวนี้จะอยู่ต่ำนะครับแล้วก็จะมีแถบสีเดียวนะครับจะไม่มีสีส้มเพิ่มมามานะครับมาต่ออีกคันนะครับหรือที่เรียกว่าสีน้ำตาลนะครับอ่ะให้ดูนะครับ ไล่กันทีละจุดนะครับไฟหน้าใคร
ปีอะไรคะน้องหนึ่ง
ปีสองพันยี่สิบสาม นะครับ สองพันยี่สิบสาม แท้ๆนะครับรถมือเดียวนะครับมีนะครับไฟโปรเจคเตอร์นะครับไฮโดรเจนนะครับ แอล อี ดี นะครับราคาปี สองพันสิบสาม นะครับวันนี้ขายให้ในราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะมาต่อนะครับเมื่อกี้ผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับว่าอะไรนะครับตัวนี้ก็คือตัวฉีดน้ำเดี๋ยวต้องขอแจ้งแบบนี้นะครับว่า เมื่อกี้นะครับมันข้ามผ่านไปไม่ได้พูดนะครับให้ดูระหว่างล้อสองล้อนะครับเราจะไล่พร้อมๆกันฝั่งนี้นะครับ ล้อแม็กนะครับล้อเดิมๆของโฟล์คเหมือนกันแต่ว่าเป็นล้อสิบหก นะครับนี่คือลายเก่า นะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นลายตัวใหม่ นะครับ ใช้ยางนะครับเป็นขอบสิบเจ็ดล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับเพิ่มขึ้นมาซี่เขาจะถี่ขึ้นนะครับแต่ว่ามันดูสวยงามขึ้น สิ่งที่ผมให้ดูเพราะอะไรนะครับที่อยากจะบอกจริงๆเลยนะครับไม่ใช่เรื่องล้อไม่ใช่เรื่องลายล้อแม็ก เรื่องนี้นะครับความปลอดภัยที่มันอยู่ในซุ้มล้อ ความปลอดภัยที่อยู่ในซุ้มล้อคุณลูกค้าครับคุณผู้ชมครับท่านดูดิครับ จานจานเบรกนะครับจานดิสเบรกนะครับเต็มซุ้มดูปั๊มเขานะครับอันใหญ่นะครับเพื่ออะไรนะครับในการนะครับ เบรกนะครับในการที่จะหยุดรถนะครับ ให้ได้ระยะสั้นที่สุดนะครับก็เลยต้องทำมาขนาดใหญ่แบบนี้นะครับเต็มซุ้มนะครับมาดูต่อครับ
ยางก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะน้องหนึ่งนะ
ใช่ครับยางใหม่ๆ
ยางยางใช้ต่อได้เลยนะคะ
ของมิชลิน
ของมิชลินอย่างดีแล้วนะคะลูกค้า
คันนี้ก็จะ
คนละคนละโทนสีคันนี้จะ วี ไอ พี อัพขึ้นไปอีกหน่อยนะคะ
สีดำ
คันเมื่อกี้สีบอลละมันจะเป็นระบบ manual ก็คือมือตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ เนี่ยค่ะทั้งคันเลยนะเบาะเอยอะไรเอยนะคะน้องหนึ่ง
ไฟฟ้าหมด
โอ้โห
นะครับแต่
เอาละสิ
เห็นไหมครับนี่
ตัดสินใจกันยากแล้วละสิ
บางคนนะครับสงสัยว่าตรงนี้ตัวอะไรนะครับคันโยกนะครับไว้เลื่อนสไลด์นะครับ ทุกอย่างเป็นไฟฟ้านะครับแต่ว่ารางเลื่อนยังยังเป็นอ่าสไลด์เอานะตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับแล้วก็ ตัวรองเท้าคันนี้เป็นแมนนวลแต่คันนี้เป็นไฟฟ้า
เบาะก็จะ วี ไอ พี ขึ้นมาเยอะกว่าเดิมเยอะ
ครับผม
นะคะจะมีนวดจะมีสั่นจะมีเลื่อนจะมีอะไรเลยนะคะคันนี้แล้วแอร์ล่ะคะน้องหนึ่ง
แอร์ตัวนี้ยังแอร์เป็นอ่าเดิมๆนะครับแต่ต้องเรียนแจ้งแบบนี้นะครับพี่ขวัญว่า รถนะครับตั้งแต่ปีใหม่ๆขึ้นนะครับแอร์มันจะทำเป็นเป็นตู้ใหญ่ขึ้นนะครับแอร์ก็จะฉ่ำชื่นนะครับเพราะว่าโฟล์กมันก็ได้ปรับเปลี่ยนนะครับแก้ไขนะครับในจุดที่มันบกพร่องนะครับว่าเข้ามาในประเทศไทยแล้วมันอากาศมันร้อนนะครับอากาศมันร้อนแล้วก็แอร์
ค่ะ
นะครับมันไม่ฉ่ำแต่อยู่เมืองนอกนะครับผมบอกเลยว่าแอร์ไม่ต้องฉ่ำนะครับเพราะอากาศภายนอกนะครับมันยังเย็นกว่าในตัวรถอีกรถปี สองพันสิบสาม นะครับเครื่องยนต์ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับเป็นเครื่อง สองพัน เทอร์โบนะครับเป็นเครื่อง สองพัน เทอร์โบนะครับกับปี สิบสาม วันนี้ขายให้ในราคานะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทข้างหลัง ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับเหมือนกันหมดแค่แตกต่างแค่ไฟนะครับแล้วก็กันชงกันชนนะครับ
มีเพิ่มกล้องน้องหนึ่ง
ใช่เซ็นเซอร์เพิ่มขึ้นมานะครับเพิ่มเซ็นเซอร์เนี่ยสี่จุดเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ากล้องของเขาเนี่ย
เพิ่มกล้องเข้ามา
เก็บงานได้อย่างดีเลยกล้องเขา
สีสวยมากนะคะลูกค้าสวยทั้งสองคันนะคะมีที่วางแขนแล้วนะ
ใช่ครับ นี่นะครับ
ตัวนี้ไฮโซขึ้นไปอีก
ใช่ครับตัวนี้พับพับไปได้นะครับ
พับไปวางนะ
พับไปได้นะ
ถ้าไม่มีใครนั่งก็พับได้เลยนะคะ
ใช่ครับพับไปได้นะครับ
พับไปวางแขนวางแก้ววางของแต่ถ้ามีคนนั่งเราก็ดันออกมานะคะ
แล้วก็มาให้ดูนะครับพวกแผงข้างประตูนะครับตามซอกต่างๆนะครับสีเป็นยังไงบ้างนะครับตะคงตะเข็บนะครับเดิมหรือเปล่า
วันนี้ฝากไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะอย่าทิ้งกันไปไหนนะคะติดตามกันด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ